วาโลไหม
อะไรนะ
หาสาวเลยเนี่ย
ดิสใหญ่วาโล
มี
เขามีคนไปเล่นเยอะไหม กูไปหา
เวฟ
กูไปหาแกมเลย
อ๋อได้
หาได้
ไม่ให้เขาด่าเล่นอะไร
เป็นเรื่องเหรอเป็นเรื่องเหรอเป็นเรื่องเต็มระบบเลย
กดซีรีส์ไปไหม
ฟ้านไม่ต้องห่วงฟ้านเดี๋ยวฟ้านได้ก่อนกับพี่เดี๋ยวฟ้านก็จะเข้าใจเองอ่ะ
เฮ้ย
ไปเจเปิดโปรเล่น
ลุงมันคนแบบนี้เหรอ
น่ากลัวหรือเปล่าเนี่ยกูโดนเด้งได้ไงวะ
โดดไม่ถึง
เฮ้ยข้างหน้าไม่ฆ่ากันเลยอ่ะ
อ๋อจ้า
ข้างหน้าไม่ฆ่ากันเลยว่ะไม่หนุกเลย
กูหา
เข้าใจอ่ะเนาะมี1 ถึง 10แล้วข้างล่างเข้าใจเลย
พี่พลอยได้ดิได้ดิพี่พลอย
โอ้ยแม่ง
ไปรู้ว่ากูรอดไอ้เหี้ย
แม่งเดี๋ยวเจอกูกูจะไปฆ่าใครแล้ววันเนี้ย
นายพลอย
เอาเลยฟ้ามันเอามันทำนี่เหมือนกันกีตาร์เนี่ย
เจอกูแม่กูจะไม่ฆ่าใครแล้ววันนี้กูจะวิ่งดีๆแล้วโอ๊ยเจอกู
มาอย่างเป็นพิษครับ
เหลือ4 5 7 8 5 6 7 8
แจ็คกีตาร์บูมเจมเวฟ
บูมเจมเวฟ
จ๊ะหยง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวนะโอเคของค้างจ้าหยง
กูไม่เป็นละทำดีไม่ขึ้นเหรอฟัน
มา
ไม่ทุกคนรู้ไหมที่กีตาร์ทำงี้เพราะอะไรเพราะตอนสอบกีตาร์ทำไปเยอะไงกีตาร์บอกขอคืน
แต่
ใครทำกีตาร์มีแต่พี่เจมส์ที่ทำ
พี่ไม่ทำอะไรใครเลยครับ
เต้าหวยน้ำขิงนี่คือแบบว่านี่คือแบบมันทำได้ไงวะแบบว่ามันกินด้วยกันได้จริงๆเหรอ
อะไรอ่ะ
เต้าหวยน้ำขิง
กิน
ที่มันอยู่ในร้านน้ำเต้าหู้
ได้อร่อย
ได้
พี่แต่ทำไมเต้าหวยวันอันนี้จัง
วะมันตั้งทำที่อะไรวะ
เต้าหวยมันจืดจังวะ
มันร้านไหน
หรือนนท์กินน้ำหมดแล้วนนท์เพิ่งมากินเต้าหวยมันเลยไม่อร่อยเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยพี่อ้ำ
คุณนึกว่าคุณหยงกูขอโทษ
ไอ้เหี้ยพี่อ้ำ
ไอชูเว้ย
เร็วเร็ว
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
แต่ถ้าหาบ้านกูผิดมาพร้อมโอนเลย
แล้วใครชูอ่ะเหี้ยกระตุกนิดนึงเลย
คุณนึกว่าคุณหยงเว้ยกูขอโทษ
คุณหยงเด้งไปเนาะ
เวฟ
ระวังกีตาร์นะ
ค่าหาบ้านเร็วโอน10 บาท
ไม่ใครชูอ่ะ
เอ้นนท์
เฮ้ยนนท์มา
โมได้ดิ
บูมนัดโมบูมนัดโมไนฟาร์ม
แกใส่สุด แกใส่สุด
อ้าวแล้วชูกูหมดนี่หว่ากูลืม
บูมนัด โม ไนท์ฟาร์มเหลือ678นะ
อ้ำจ๊ะกีตาร์
อ้ำจ้ากีตาร์90ครับ
ปาน
ฟ้า
นนใหญ่
อ้าว
ใหญ่
หยงไม่ได้เข้าที่10หรอ
ลงไม่ทัน
เดี๋ยวแป๊บนึงขอใส่เสียงนะครับ
เมื่อกี้พี่อ้ำแหมดักเล่นตอนต้นแรกๆ
โอเคอีกตาหนึ่ง
ดีไม่ตาย
แต่ค่าขาดโอน10 บาทครับ ขอลูกพร้อมหลักฐาน
แล้ววันนี้พี่อ้ำเขาเอาจริง
กดเป็นเลย
เขาเอาถึงตายเมื่อกี้
จริงจริงจริง
เอาเว็บตายไปแล้วคนหนึ่ง
เมื่อกี้นี่หยุดเพราะยุงมันกัดขานี่ก็ก้มลงไปตบ
ลุงเจมส์ก่อนลุงเจมส์
ไม่เนียนอ่ะ
พี่เจมส์รออะไรพี่อี
อะไรขึ้นโอ้โห
เจมส์บอกกู
เนี่ยกูรอแต่งตัวตั้งกูรอแต่งตัวตั้งนานนะเนี่ยหีกูไม่ไปแป๊บนึงแหมไอ้เหี้ยกูตก
กู
เขาบอกกดเป็นเลยกดเป็นเลย
แต่วันนี้ฟังถามว่า คนไหนชื่อพี่เจมบอกคนที่เล่นเพย์แคสไง บอกไม่ในดิสอะบอกเนี่ยคนนี้ไงคนที่เขาชอบหัวเราะเออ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 อย่างเงี้ย
ใครวะกูเคยหัวเราะกันเหรอวะรู้
น้อยหัวเราะเลงจัง
ที่ MMR 1,200
แรงมาก
ที่ถ่ายแล้วคุณจะมาสองแล้วไอ้เหี้ย
ไอเวฟกูเห็น เวฟกูบอกกูไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ย
มึงจะเอาอะไรกับนางฟ้าตัวน้อย
พลอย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 
ลาก่อนทุกคน
เออพี่เจมส์แม่งวาร์ปชิบหายเลยเย้ย
เน็ตกู1,000เนาะฮัลโหล
พันสลึง
ย่ำฟังแล้วนะ
ๆอีควายหน้าหี
เออ
เมื่อกี้ไม่ได้ฆ่านะตอนแรกจะฆ่าแต่ไม่ฆ่านะ
ออมนัดเหรอ
ให้มันได้แบบนี้สิทุกคน
พลอยนัดเหรอ
บูมพลอยนัด
ขอเดี๋ยวนะนะบูมบูมพลอยนัด
โดดแล้วกระโดดแล้ว
กีตาร์เป็นเชี่ยอะไรกันนี่